ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile นะครับ ก็อยู่ในช่องสายฟรี e-sport นะครับ มาวันนี้ผมก็จะมีข้อมูลนักเตะกัปตัน week 3มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็ข้อมูลมาจากต่างประเทศนะ เพื่อนๆรอใครอยู่ครับมา เดี๋ยวมาเริ่มดูนักเตะกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาตัวแรกครับสตัม กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ การ์ดไอคอนนะมาในร่าง 111 นะครับ CB นะ มีใครชอบบ้างครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เล่นใช้ได้เลยนะครับ มาในร่าง 111 นะ มาดูกันมาลุ้นกันครับ week 3เนี่ยจะเข้ามาไหม ตัวต่อไปครับ กาซิยาสครับ ประตูทีมชาติสเปนนะครับ การ์ดไอคอนนะตำนานเรอัลมาดริดนะครับ ช่วงนี้ประตูก็มีตัวดีเยอะครับ มีให้เลือกเยอะนะ week ที่แล้วก็เพิ่งเข้ามานะครับคานนะครับ week นี้ไม่รู้จะเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ จะเข้ามาประตูก็เยอะไปนะครับ ตัว top ๆมาดูตัวต่อไปครับ กองหลังนะครับคานาวาโร่นะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่ครับ ร่าง109นะ คราวนี้มาในร่าง111นะครับ การ์ดตำนานนะ ตัวนี้ก็เหลี่ยมเกมรับค่อนข้างดีเลยนะครับ จะเสียอย่างเดียวครับตัวเล็กนะ ลูกอากาศก็ สู้กองหน้าตัวใหญ่ไม่ค่อยได้นะครับ มาตัวต่อไปครับ โอ้กองกลาง number one ครับหลุดกุลลิตครับ ตัวนี้โหดสัตว์ครับ ถนัดสองเท้ายิงคมเร็วนะครับ แข็งแกร่งครบเครื่องนะตัวนี้นะ เห็นแล้วอยากได้นะครับ แต่ว่า ไม่มีโอกาสได้เอื้อมถึงนะครับ ตัวนี้ก็ใครหลายคนก็รอนะครับ มาลุ้นกันครับ week ที่3นี้จะเข้ามาไหมนะครับสำหรับรุดกุลลิตนะ ตัวต่อไปครับปาร์คจีซองนะครับ อันนี้เป็นร่าง CM นะครับ แฟนแมนยูครับ รอได้เลยครับเนี่ย อันนี้ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้ามานะครับ ร่าง110นะครับ CM นะครับสำหรับปาร์คจีซองนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นกลางรุกนะครับ CAM นะครับซิโก้ครับร่างตำนานนะมาในร่าง111นะครับ ตัวนี้ก็เป็น กลางรุกที่น่าสนใจเลยนะครับ ตัวเล็กแต่ มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนมากเขาไม่ค่อยชอบ ตัวเล็กกันนะครับเขานิยมถนัดสองเท้าแล้วก็ตัวใหญ่แข็งแกร่งหน่อยนะครับ ส่วนมากนะที่นิยมเขาเล่นกันนะครับ มาดูตัวต่อไปครับ นี่ครับ CAM นะครับเวนลูนี่ครับ มาในร่างกลางรุกนะครับ111นะ มีใครรอบ้างครับเนี่ย น่าสนใจนะครับสำหรับเวนลูนี่นะ มาลุ้นกัน week ที่3นี่จะเข้ามาหรือเปล่านะครับ การ์ดไอคอนนะครับทีมชาติอังกฤษนะ นี่ครับหลายคนรอเหมือนกันครับเดวิดเบ็คแฮมนะครับ มีข่าวออกมา นานแล้วครับแต่ยังไม่มานะมาลุ้นกันครับ week ที่3เนี่ยจะเข้ามาไหมนะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว ตัวต่อไปครับเป็น CM ครับ เวลอนนะครับตำนานทีมชาติอาร์เจนตินานะครับมาในร่าง111นะครับ ก็น่าสนใจเลยครับตัวนี้นะ ตัวต่อไปครับ โมดิตครับมาในร่างของ AC มิลานนะครับเนี่ยใส่เสื้อ AC มิลานนะครับ111นะครับ CM นะครับ ตัวนี้ผมมีตัว108อยู่นะครับที่ใช้แต้มลีกเลขมานะครับ มาลุ้นกันครับวีค3จะเข้ามาไหมนะ นี่ครับ มาติดๆกันครับเควินเดอะบอยครับ ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้ามานะครับร่าง111นะครับ CM ก็ลุ้นกันครับ ตัวต่อไปครับเนต้านะครับเป็น CB นะครับ111ตัวนี้ผมว่ามาแน่ๆครับ แต่ไม่รู้จะมาวีคนี้ไหมนะ มาตัวสุดท้ายครับ โรเบโตคาร์ลอสครับ แบ็กซ้ายเท้าหนักนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยครับ ก็มาลุ้นกันนะครับร่าง111นะจะเข้ามาไหมนะครับวีคที่3นะ นักเตะที่ผมเอามาให้เพื่อนดูก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ก็ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าตัวไหนจะเข้ามานะเดี๋ยวก็รอดูอีกทีวันพฤหัสนะครับ เพื่อนๆรอตัวไหนอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ